งานนี้เกาหลีช็อกหนักแฟนๆฮุนไดอดครวญขาดวิภาวีเหมือนขาดใจหลังชั่วสามแต้มในเกมลีก ล่าสุดสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโบวีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบ ห้า ซึ่งฮุนไดฮิลสเตททีมของมดวิภาวีสีทองเปิดบ้านแพ้พิงสไปเดอร์ของคิมยอนคยองไป ศูนย์ต่อสาม เซต สิบสี่ต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ทำให้พิงสไปเดอร์เก็บเพิ่มเป็น หกสิบสอง คะแนน ตามหลังจ่าฝูงอย่างฮุนไดฮิลสเตทเพียง สาม คะแนน เกมนี้ไม่มีชื่อของมดวิภาวีสีทองเนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่ไหล่จากจังหวะพุ่งไปรับบอลแล้วไหล่กระแทกพื้นอย่างแรง ในเกมที่ชนะ จี เอส Caltex ไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากการหายไปของวิภาวีสีทอง กระทบกับทีมพอสมควร ถึงขนาดที่แฟนๆเกาหลีออกมาบอกว่าจะยอมยกไหล่ให้กับวิภาวีเลยทีเดียว โดยแฟนๆของฮุนไดต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่า มันคงจะยากที่พิงสไปเดอร์จะชนะ ถ้าคุณมีวิภาวี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิภาวีกลับมาเถอะวิภาวีมีผลมากๆนะ เธอคือสมบัติอันล้ำค่า โปรดอย่าป่วยแล้วกลับมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิภาวีฉันกำลังจะตายถ้าไม่มีเธอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิภาวี ฉันอยากจะให้ไหล่ของฉันกับคุณเลยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่น่าเชื่อ ช่องว่างคะแนนที่หายไป และวิภาวีที่หายไปจะเยอะขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าน้องสองวิภาวีไม่อยู่ก็คือ ฟอร์มฤดูกาลที่แล้วอะครับ ซึ่งซูวอนเทียบกับฮึงกุกแบบไม่ติดเลย แพ้มากกว่าฮึงกุกสามนัด แต้มตามฮึงกุกสิบสองแต้มในขณะที่ฮึงกุกยังใช้ต่างชาติเยเลน่าอยู่ โค้ชเคยบอกแล้วบอลรับของสองดีกว่า แม้แต่ local เกาสองคนร่วมมือกันคิดดูแล้วกัน ไม่นับเกมบุกสองเป็นรอง แค่โมมากับฮโยจินเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ครั้งที่แล้วสองเจ็บยังเอาชนะ จี เอส Caltex ได้ ครั้งนี้เกมรับรวนไปหมด โมมาแบกเกมบุกคนเดียว ทีมคิมเล่นดีจริง เกมบุกมาทุกเสาสมควรเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราเฉยๆกับวิลโล ถ้าเทียบกับโมมาฮุนไดที่แข่งกัน สู้โมมาไม่ได้เลย แต่เกมรับนางดีเสิร์ฟดี คนที่ดีขึ้นคือเรน่าต่างหาก ทุบมันมาก ส่วนคิมตามมาตรฐาน ปังแบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อบอกว่ายินดีกับสาวสองและค่าตัวล่วงหน้าด้วยค่ะ ความต่างของโซนเกมรับชัดเจนมาก ทีมดูเสียสมดุลไปเลย คิดว่าคงได้อยู่ต่อ แต่แชมป์ไม่แชมป์ค่อยว่ากัน แต่ถ้าไม่แชมป์ก็ไม่พลิกล็อกนะ ได้อันดับสองก็เป็นไปตามสภาพทีม ชื่อชั้น ตัวผู้เล่นเป็นรองตั้งแต่แรก แต่ได้แรงฮึดระบบทีมเฉยๆ พอขาดตัวสมดุล วิลโลโคตรปัง ก็สามต่อศูนย์ตามสภาพจ้ะ คอมเมนต์ต่อบอกว่า งงเหมือนกันว่าทำไมโค้ชดันจูฮยางขนาดนั้น จียุนที่ว่าวันนี้เล่นไม่ออก เจอจูฮยางเข้าไปคือพังมาก หัวเสาโอเคสุด ก็โกเยริมมั้ง แต่ไม่ถึงกับดีจนเปลี่ยนเกมได้ แต่ดีตรงที่เกมรับ บวกบอลแรกวันนี้ดีกว่าหัวเสาทุกนาง บอลบุกก็ได้เรื่อยๆ มาบ้างไม่มาบ้าง จะโทษดาอินก็ไม่ได้ นี่ว่าวันนี้นางก็ไม่ได้แย่นะ แต่เกมรับทีมคือรวนมากป้าจกก็ไม่ค่อยมาอีกคอมเมนต์ตบอกว่าหัวเสาโลคอพอกันหมดแหละ จูยางรับดีรุกแล้วแต่วัน จียุนรุกดีรับภาวนาเยริมเสิร์ฟดีรับรุกพอได้ เพิ่งหายเจ็บไม่นาน วันนี้เปอร์เซ็นต์ตบจียุน ป้าจกเน่าสนิท ดาอินแก่งเยอะมากนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกมนี้ขาดสองเท่ากับขาดใจ สถิติรับเสิร์ฟลงไปอยู่ในระดับเดียวกับ ไอ บี เค จูยางตบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ รับเสิร์ฟ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จียุนตบ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับเสิร์ฟ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เยริมตบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ รับเสิร์ฟ สิบเปอร์เซ็นต์ ลิฟรับเสิร์ฟ สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลิฟฮุนไดรับเสิร์ฟเฉลี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่โหด โหดที่บอลขุดกับป้องกัน สถิติรับเสิร์ฟรวม สาม เซต ยี่สิบสามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ สภาพเดียวกับ ไอ บี เค ก่อนใช้ลิฟเหลืองปลอม เทพเจ้ามือเซต สื่อเกาอวย ดาอินขายแกงอ่อมสนุกสนาน เซตได้แค่ แปด ต่อเซต ดาอินเซตสภาพหนักกว่าผู้อีก เจอลูกแหกๆเยอะๆทำอะไรไม่ได้เลย คอมเมนต์ต้องบอกว่าอนาคตทีมชาติเก่าใครจะเป็นคนเปิดบอลแรกเนี่ย โลคอลเกาหลีคือยังหาคนเสถียรไม่ได้เลย สองปีที่ผ่านมาทีมชาติเก่าคือเปลี่ยนคนรับบอลแรกทุกแมตช์แต่ก็ไม่ได้นำพา คอมเมนต์ต้องบอกว่า ตอนนี้สองรับเสิร์ฟอยู่อันดับเจ็ดของลีก ขุดอันดับแปด ป้องกันอันดับแปด แทบจะกลายเป็นลิฟต์อีกคนของทีมอยู่แล้ว ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ พรพันธ์ยังไม่ชัวร์อนาคตในลีกเกาหลีใต้ พูดชัดอยากเล่นให้ทีมไหนกันแน่ ล่าสุดสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบที่ ห้า ซึ่ง ไอ บี เค Altos ทีมของชมพู่พรพันธ์เกิดปราดปัจจุบัน มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน รั้งอันดับ ห้า ของตาราง ตามหลังอันดับสี่อย่างเรดสปาร์คอยู่ สอง คะแนน นอกจากนี้การลงเล่น ยี่สิบหก นัด ทำแต้มได้ ห้าสิบเจ็ด คะแนนอีกด้วย ล่าสุดพรพรรณได้ออกมาพูดถึงการขยายโควต้าผู้เล่นเอเชียในซีซั่นหน้าเป็น หกสิบสี่ ประเทศ และอนาคตของตัวเองในลีกเกาหลีโดยระบุว่าฉันมาพร้อมกับความคิดที่จะรอคอย และเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ฉันชอบการใช้ชีวิตด้วยในเกาหลี ตอนนี้ฉันเริ่มชินกับความหนาวแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจอะไร แต่ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากอยู่ที่เกาหลีนานๆ ถ้าได้เล่นที่เกาหลี มันคงจะดี ถ้าเล่นให้กับ ไอ บี เค Altos มากกว่าทีมอื่น สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าช่วงแรกกำลังปรับตัวฟอร์มเลยยังไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ลงตัวขึ้นเยอะ ทีมก็ฟอร์มก้าวกระโดดมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีนี้โค้ชเกาหลีรู้ยังตามทันพรพรรณทันหรือยังจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วอลเลย์บอลหญิงไทยนี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ไปโปรโมทสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ทั้งในเกาหลีญี่ปุ่นและทั่วโลกรัฐบาล ควรหันมาให้การสนับสนุนมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยู่ต่อก็ดีเพราะตัวเลขค่าตอบแทนก็จะสูงขึ้นเช่นกัน อยากให้น้องได้ค่าตอบแทนเยอะขึ้นหน่อย ดูน้องก็ enjoy กับลีกเกาหลีนะ อยากให้ต่อเพราะอยากให้แฟนลูกยางเกาหลีได้เห็นว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฝึกนิสัยสู้ทนร่วมกันไปก่อน เรื่องย้ายไว้โอกาสดีมีต่อกันแล้ว ไปได้ไม่เสียหายสบายทั้งสองฝ่ายครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใจลึกๆของโค้ชพอใจผลงานของน้องชมพู่แต่ไม่กล้าแสดงออกนอกหน้า สุขใสจะเกรงใจผู้เล่นในทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าจะอยู่ต่อนะ เงินดีเข้ากับทีมได้ปรับอีกนิด มีโอกาสปรับอันดับได้ อายุเริ่มเยอะประสบการณ์พอแล้ว มันเป็นช่วงเวลาหาเงินหาทอง อีกไม่กี่ปีก็ผันตัวเป็นโค้ชให้ทีมเกาหลีหาเงินได้อีกเพียบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การได้เล่นกับใครบ่อยๆ เราจะจับทางเขาได้เกินครึ่งใจยังอยากให้สาวไทยไปเล่นลีกตุรกี แม้คำชื่นชมจะน้อยไม่ว่าน้องๆจะเลือกทางไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จสูงสุดค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ย้ายครับ ย้ายทีมไม่ยอมเปลี่ยนแนวยกสูงอย่างเดียวไม่มีใครฟิตเลย เล่นเซตยาวๆแพ้ตลอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยู่ต่อดีกว่า เพราะย้ายไปต้องไปปรับตัวเริ่มต้นใหม่ กว่าจะเข้ากับทีมใหม่ได้ก็ต้องแก้ปัญหากันอีกหลายอย่างเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โควต้าเอเชียต้องจับฉลากใหม่โอกาสไม่ได้อยู่ทีมเดิมเยอะมากอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมื่อก่อนดุเอาดุเอามีแต่ต่อว่าพรพันธ์งานนี้บอกไม่เข้าใจบทบาทของเกมแบบเกาหลีมั่งแหละ นี่ไม่ใช่เกมเมืองไทยนะบลาบลาบลาไม่ได้ดูเลยว่าพรพันธ์เธอป้อนบอลให้ดีมาตลอดทุกเกม แต่มือตบที่โค้ชเอาใจตอนนั้นทำไม่ได้ดีเองก็นะ คนเพิ่งเข้าทีมมาใหม่ๆ จังหวะการเล่นมันยังไม่เข้าขากัน พอปรับให้เข้ากันได้ เกมก็พัฒนาดีขึ้นอย่างที่เห็นเสียดายละสิ ที่โค้ชกลัวจะเสียพรพันธ์ไปให้ทีมอื่น ต่อสัญญาราคาก็ต้องเป็นธรรมด้วยนะ หลายทีมจ้องตะครุบตัวไปร่วมทีมกันเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าทีมพรพันธ์มีหัวเสาตีหนักๆ บอลเร็วตีเต็มมือไม่ตีปลายนิ้ว ให้บอลลงช้า อีกฝ่ายวิ่งมารับทัน แบบนี้เชื่อได้ทีมนี้จะเป็นทีมเต็งแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปทีมอื่นเถอะค่ะ เพิ่มประสบการณ์ใหม่ได้ตังค์เพิ่มอีกต่างหาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ย้ายเถอะครับ มีทีมที่ต้องการเยอะ โค้ชบ้านี่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อยู่ทีมใหม่ได้ประสบการณ์ได้เพื่อนใหม่อีก ชีวิตลิขิตด้วยตัวของเราเอง ที่ไหนสบายใจ มีฝีมือและคนที่อยากได้เราสบายกว่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าย้ายเขาก็ต้องหาคนแทน แต่ทีมจะไปรอดหรือเปล่า กลัวตกมาอยู่ท้ายตารางมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยู่ที่ใจของชมพู่แล้วแหละ สบายใจก็อยู่ต่อ ลำบากใจก็ย้ายไป เหนื่อยกายยังทนได้ถ้าใจรัก แต่ถ้าเหนื่อยใจเงินมากแค่ไหนก็เอาใจไม่อยู่ รักเธอนะชมพู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสำหรับชมพู่อะไรที่ดีสำหรับการเล่นวอลเลย์บอลอาชีพ มีอนาคต มีความสุขและรายได้ที่สดใส เธอก็จะตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเธอเอง ในช่วงเวลาท็อปฟอร์ม การเล่นในมาตรฐานสูงแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ญี่ปุ่นดีกว่า มีเพื่อนคนไทยอยู่หลายคนเลย จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ มาเล่นทีมชาติไทยด้วย ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ